สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟาร์มสุขสวนฝัน Channel นะครับ ช่องสำหรับการเตรียมความพร้อมในการทำเกษตรหลังเกษียณนะครับ วันนี้พามาดูไก่ชนนะครับ ต้องขออนุญาตแฟนเพลงนะครับ ช่วงนี้น่าจะใช้วิธีการพากย์เอาก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ YouTube เดี๋ยวนี้เขาเข้มข้นเหลือเกินเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็ผมจะใช้วิธีการพากย์เอาก่อน ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูไก่ชนครับ นี่เป็นแม่ที่ผมเคยลงไว้ว่าเป็นแม่ก๋อยนะครับ ที่ผมลองเอาสายเชิงผสมนะครับ ลูกออกมาเพียบเลยนะครับ เกือบสิบห้าตัวเลยครับ ลูกเลี้ยงรอดหมดนะครับนะทำคอกเรานี่ปล่อยหากินตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ ให้อาหารเสริมนะครับ หาอาหารเสริมให้เขานะครับ เพราะที่นี่เอ่อปลูกผักด้วยนะครับ ที่สวนเนี่ยครับ ปลูกผักด้วย ก็เลยจำเป็นต้องมีพื้นที่เขาไม่เยอะเท่าไหร่นะ ค่อนข้างจะจำกัด ผมเลี้ยง ผมเลี้ยงกับเอ่อรุ่นพี่นะครับ ที่เขาทำงานบริษัทเดียวกันด้วยนะครับ ที่เขาปลูกผักด้วยนะครับ ต้องจำเป็นต้องล้อมรั้วนะครับ เพราะว่าผมเอาไก่เข้ามาเลี้ยงด้วยนะครับ มีทั้งไก่ป่าไก่ชนเลยนะครับ ก็ช่วยๆกันเลี้ยงกับพี่เขานะครับ เนี่ยก็เลย ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ส่วนเจ้านี่นะครับ ไอ้ชื่อไอ้มึนนะครับ เป็นบริการดดูแลไก่ของเรานะครับ ที่นี่มีอยู่สามตัวนะครับ มีไอ้มึนนี่ตัวหนึ่งนะแก่แล้วนะครับ เนี่ย แก่มาก เราไม่กัดไก่นะครับ ไม่กัดไก่ ไม่กัดเป็ดนะครับ เนี่ยเราก็ดูแลไก่นะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ย ไก่ก็จะเข้าร่มกันหมดนะครับ ช่วงบ่ายๆนี่ไก่ก็จะเข้าร่มกันหมดนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวนะครับ ที่คอกเราเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ตำบลหนองไม้แดงครับ ตอนช่วงบ่ายๆเนี่ย พวกไก่ก็จะเข้ามาพักร่มกันหมดนะครับ ครับ ก็มีไก่รุ่นๆนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ย รุ่นใหม่ออกมาเพียบเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเราก็จะคัดนะครับ แล้วก็ให้น้องๆที่เขาฝึก เอ่อ เอาไปชนต่ออีกทีนะครับ เราเป็นผู้เพาะนะครับ ผู้ผลิต อันนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ ที่เราจับไว้นะครับ เลี้ยวมากเลยนะครับ เป็นไก่หนุ่ม เราจับไว้ให้ เดี๋ยวจะมีน้องเข้ามารับไปคัดนะครับ อันนี้ก็จะร้อยใหญ่หน่อยนะครับ น่าจะเกือบสามโลเลย แต่ว่าพอไปเลี้ยงแล้วก็น่าจะยุบนะครับ เหลือสอง สองแปด สองเก้านะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะดูจากสายตาน่าจะสามโลนะครับ เดี๋ยวไปให้เขาไปคัดนะครับ เดี๋ยวก็รู้กันว่าผ่านไม่ผ่าน อันนี้นี่รุ่นพี่นี่เคย คัดผ่านเราไปออกชนสนามใหญ่มาแล้วนะครับนะครับ เคยไปชนสนามบ้านบึงมาแล้วเห็นน้องก็จะมาเอาไปคัดครับชุดนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่คอกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะพามาดูไก่ชนกันใหม่นะครับ ช่วงเย็นๆตอนให้อาหารก็จะมารวมตัวค่อนข้างเยอะหน่อยครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ